สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เรณูจะพาพี่ๆมาดูงานทอ ทองผ้าทอยกลายลีลาวดีที่สวยงดงามมากนะคะ อันนี้ใช้เทคนิคการทอพิเศษนะคะ งานทอสี่ตะกอไหมบ้านของจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่าพี่ๆค่อยดูตามลงมานะคะ คือลักษณะการท้องผ้าเนี่ย จะเป็นการยกลายดอกลีลาวดีเห็นไหมคะ จะมีความงดงามมากค่ะผืนนี้ แล้วเนื้อผ้ามัดหมี่เป็นลายบันไดสวรรค์นะคะ ลายบันไดสวรรค์โทนสี โทนสีสีเหลืองไพรนะคะ ออกเหลือบทองหน่อยๆ แล้วก็ อมชมพูค่ะ จะมีความสวยเป็นพิเศษนะคะ ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขนาดของผ้าผืนนี้ หนึ่ง เมตรคูณสองเมตรนะคะ สามารถ ตัดชุดแสกได้หนึ่งผืนนะคะ หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัดเป็นผ้าถุงหรือกระโปรงได้หนึ่งตัวนะคะ หรือนำไปตัดเป็นเสื้อใส่ก็สวยมากๆนะคะ ไม่ได้มาพบพี่ๆนานแล้วนะคะ วันนี้ขอลงคลิปเป็นผ้ายกลายดอกลีลาวดีให้ชมนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆสนใจทักมาได้นะคะ มีหนึ่งผืนพร้อมส่งค่ะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด ค่ะ พี่ๆฝากติดตามอีก ครั้งนะคะ